สวัสดีครับ ถ้าเปิดมาแล้วไม่รู้จักผมเนี่ยปิดได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ทำใช้เฉพาะภายในกลุ่มนะครับ ไม่ต้องไลค์ไม่ต้องแชร์นะครับ ขอความกรุณานะครับ อันนี้แต่ถ้ารู้จักผมนะครับเพื่อนๆ นี่คือการทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ไปทำให้ดูที่บ้านนะครับ เดี๋ยวตอนหลังจะบอกว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันก่อนนะครับ เครื่องกรองน้ำ eSpring นะครับ สวยนะครับ แล้วก็สามารถติดกับซิงค์ที่บ้านได้เลยนะครับ ก๊อกน้ำนี่ปรับได้สามระดับสามแบบนะครับ อันแรกนี่เป็นน้ำวนนะครับ น้ำวนเนี่ยเอาไว้ใช้ล้างแก้วนะครับ มันจะไม่หกเลอะเทอะนะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นน้ำฟู่นะครับ น้ำฟู่เนี่ยเอาไว้ใช้ล้างผักได้นะครับ อันที่สามก็จะเป็นน้ำกรองนะครับ ผลักไปด้านหลังปุ๊บก็จะเป็นน้ำกรองนะครับ อาจจะเห็นว่ามันช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าปั๊มมันตัวเล็กนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของมันเนี่ยสามารถกรองได้นาทีละ สามจุดสี่ ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันกรองอะไรได้บ้างนะครับ อันแรกเราจะลองทดสอบสารปนเปื้อนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้สีผสมอาหารนะครับ สีผสมอาหารเนี่ยมันแทบจะเป็นเนื้อเดียวกับน้ำเลยนะครับ eSpring นะครับ สามารถกรองสารปนเปื้อนได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ชนิดนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูในคู่มือได้นะครับ แล้วก็สามารถกรองได้ขนาดอนุภาคเล็กถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอนนะครับ เล็กขนาดไหนนะครับ เราดึงผมของเรามามาเส้นหนึ่งนะครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็ตัดตรงนี้นะครับ ชึบ แล้วก็แบ่งตรงกลางเนี่ยเป็น สามร้อย ส่วนนะครับ หนึ่งใน สามร้อย ส่วนนั่นคือ ศูนย์จุดสอง ไมครอนนะครับ ทีนี้ลองดูว่ามันจะกรองสีได้ไหมนะครับ ตั้งทิ้งไว้นิดนึงนะครับ หลังจากการกรองด้วยไส้กรองคาร์บอนแล้วนะครับ ก็จะไปผ่านหลอดอุลตราไวโอเลตนะครับ หลอดอุลตราไวโอเลตเนี่ยก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะครับ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ ความเข้มแสงคือ แปดสิบ มิลลิจูลต่อตารางเซนติเมตรนะครับ ส่วนมากเชื้อโรคเนี่ย สี่สิบ มิลลิจูลก็ตายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อันที่หนึ่งคือการกรองสารปนเปื้อนนะครับ อันที่สองก็คือสารเคมีนะครับ การประปาเนี่ยใส่คลอรีน อันนี้คือคลอรีนนะครับ เราจะใส่คลอรีนลงไปในน้ำนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ฆ่าเราด้วยไม่ใช่นะครับ ก็คือฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยใสนะครับ จะสังเกตเห็นว่าสีของน้ำเนี่ยเริ่มใสขึ้นแล้วนะครับ ลองใส่ไปอีกทีนึงเพื่อความสะใจนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จากน้ำที่เป็นสีแดงเมื่อกี้ตอนนี้เป็นน้ำใสแล้วนะครับ วิธีการทดสอบคลอรีนง่ายๆ ก็คือวิธีการดมนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยถ้าดมเราคงไม่ได้กลิ่นนะครับ เรามีวิธีทดสอบอีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะใช้ตัว test คลอรีนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว test คลอรีนนะครับ น้ำที่มีคลอรีนหยดลงไปนะครับ ปึ้มมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้แก้วนี้มีคลอรีนนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับ ลองดูว่า eSpring สามารถกรองสารเคมีได้ไหมนะครับ eSpring นะครับสามารถ กรองสารพิษที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับแต่ว่าจะปล่อยผ่านแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นแมกนีเซียมแคลเซียมฟลูออไรด์นะครับ อลองดูนะครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ ลองดูว่ามีคลอรีนอยู่ในนี้ไหมนะครับถ้ามีคลอรีนน้ำจะเป็นสีเหลืองอ่าไม่มีนะครับทีนี้ เวลาเราหุงข้าวนะครับส่วนมากเนี่ยหลายๆบ้านก็ใช้น้ำกรองนะครับแต่ถ้าซาวข้าวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ส่วนมากก็จะใช้น้ำประปานะครับทีนี้ลองดูว่าถ้าเราซาวข้าวอันนี้เป็นข้าวสารนะครับผ่านการปลุกเสกแล้วนะครับ ถ้าเราซาวข้าวนะครับด้วยน้ำประปา น้ำประปามันจะมีคลอรีนใช่ไหมครับถ้าเราซาวข้าวด้วยน้ำประปามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับลองดูนะครับ ลองสังเกตดูนะครับเราจะเห็นว่าสีของคลอรีนเริ่มหายไปเห็นไหมครับสีเหลืองๆนะครับเริ่มหายไปนะครับ แล้วก็หมดไปในที่สุดนะครับ คือคุณสมบัติของข้าวนะครับแม่บอกว่าตอนเด็กๆเนี่ยตอนเด็กๆแม่บอกว่าไม่ใช่แม่บอกว่าตอนเด็กๆแม่บอกว่า เอาตอนเด็กๆแม่บอกว่านะครับ ถ้ามีแบงค์เปียกๆหรือว่านาฬิกาที่มีพลายน้ำให้ไปซุกข้าวสารไว้นะครับมันจะดูดความชื้นนะครับในขณะเดียวกันเห็นไหมครับ สีของคลอรีนหายไปหมดแล้วลอง test ดูนะครับอันนี้เป็นตัว test คลอรีนนะครับ ถ้ามีคลอรีนจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมครับอ่า ลองใส่ดู คลอรีนหายไปหมดแล้วนะครับ คลอรีนเนี่ยมันจะถูกดูดเก็บไว้ในตัวข้าวนะครับแล้วก็เวลาเราไปหุงก็คือเอาข้าวเนี่ยไปผ่านความร้อนนะครับ คลอรีนที่โดนความร้อนเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นคลอโรฟอร์มหรือว่าเขาเรียกว่าไตรฮาโลมีเทนนะครับมันจะเป็นสารก่อมะเร็งชนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหุงข้าวด้วย น้ำประปาบ่อยๆนะครับเราก็จะมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นนะครับทีนี้กลับมาดูที่ eSpring บ้างอันนี้คือคุณสมบัติคร่าวๆจริงๆมันมีคุณสมบัติมากกว่านี้นะครับลองศึกษาดูได้นะครับทีนี้เรามาคุยเรื่องใหญ่กันดีกว่านะครับหลายคนบอกว่า ดีนะแต่แพงนะครับ ราคาเครื่องเครื่องนี้นะครับแพงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสมมุติผมสมมุตินะครับว่า ถ้ามีเครื่องกรองน้ำที่สามารถกรองได้แบบนี้เลยนะครับสามารถกรองได้หนึ่งร้อยสี่สิบชนิดได้ ศูนย์จุดสอง ไมครอนนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้นะครับราคา หนึ่งพัน บาท ถูกไหมครับถูกใช่ไหมครับแต่ถ้าบอกว่า หนึ่งพัน บาทกรองได้สองลิตรก็คือคุณสมบัติของมันกรองได้สองลิตร แค่นั้นนะครับก็ตกลิตรละ ห้าร้อยแพงไหมครับแพงนะครับเราลองมาดู eSpring บ้างนะครับ eSpring นะครับราคาขายนะครับ สามหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าถ้าเป็นสมาชิกถูกกว่าเราสมัครเป็นสมาชิกนะครับซื้อราคาสมาชิกคือ สองห หมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า บาทนะครับ ตามสเปคของเครื่องเนี่ยกรองได้ไส้กรองสามารถมีอายุใช้งานการใช้งาน หนึ่ง ปีหรือ ห้าพัน ลิตร สมมุติเราตีที่ ห้าพัน ลิตรนะครับ ก็คือเครื่องนี้ หนึ่ง ปีกรองได้ ห้าพัน ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อเครื่อง eSpring ใช้ หนึ่ง ปีแล้วทิ้งเลยนะครับ คือใช้ปีเดียวแล้วทิ้งเลยนะครับ ก็คือ สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า หารด้วย ห้าพัน ตกลิตรละ ห้าจุดแปด บาทนะครับ น้ำลิตรละ ห้าจุดแปด บาท ก็คือตีซะว่าลิตรละ หก บาท น้ำลิตรละ หก บาทเนี่ย โดยที่มีแร่ธาตุอยู่ด้วย สมมุติถ้าเราตีกับน้ำแร่เนี่ย ตีว่าเป็นน้ำแร่นะครับ ถูกกว่าน้ำแร่ในท้องตลาดที่ขายอีกนะครับ ถ้าตีว่าเป็นน้ำดื่มธรรมดา ก็ราคาพอๆกันกับน้ำดื่มธรรมดาที่ขายตามห้างนะครับ ที่เป็นขวดใสทั้งหลายแหล่นะครับ อันนี้คือ หนึ่ง ปีทิ้งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องนี้ใช้ได้ใช้ได้ไปตลอดนะครับ เราตีซะว่า สิบ ปีแล้วกัน เหมือนทรัพย์สินทั่วๆไป สมมุติว่าใช้ สิบ ปีนะครับ ก็คือค่าใช้จ่าย สิบ ปีก็คือราคาเครื่องบวกกับราคาไส้กรองอีก เก้า ชุด ถูกไหมครับ เท่ากับรวมทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท หนึ่ง ปีกรองได้ ห้าพัน ลิตรนะครับ สิบ ปีก็ ห้าหมื่น ลิตรนะครับ เอาราคาค่าใช้จ่ายมาหาร ห้าหมื่น ปุ๊บ ตกอยู่ที่ลิตรละ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์เท่านั้นเอง ถูกไหมครับ ถูกมากเลยนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมผมไม่ไปสาธิตให้เพื่อนๆดูที่บ้านนะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งก็คือต้องรีบมาก ตอนนี้ทำไม่ทัน เพราะเดือนนี้ อย่าว่าเดือนนี้เลยครับ สองสาม วันนี้แล้วกันนะครับ มีโปรโมชั่น eSpring นะครับ ซื้อ eSpring หนึ่ง เครื่อง ปกติเนี่ยมีไส้กรองอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง อันนะครับ ซื้อ eSpring หนึ่ง เครื่องนะครับ แถมฟรี ไส้กรองอีกหนึ่งชุดนะครับ มูลค่า สี่พันหกร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ แถมไอ้นี่อีก จะเห็นไหมนะครับ อันนี้คือเครื่องรีดผ้าไอน้ำ at home นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตีซะว่า สามพัน อันนี้ ห้าพัน ก็ แปดพัน แล้วนะครับ แปดพัน ยังไม่พอนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะจ่ายแบบเบาๆนะครับ เราใช้วิธีผ่อนกับบัตรเครดิตได้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแล้วยังได้ของแถมอีกนะครับ แบบนี้ ยี่สิบห้า ปีของ Amway เพิ่งเคยเกิดขึ้นนะครับ แล้วผมคิดว่าคงไม่มีอีกแล้วนะครับ และที่ต้องรีบเพราะว่ามันจองวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ตอนที่อัดวิดีโอนี่ก็วันที่ สิบเอ็ด ก็เหลือพรุ่งนี้อีกวันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบส่งให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็โทรไปถามว่าสนใจไหม ถ้าสนใจเนี่ยต้องจองนะครับ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยจอง แล้วก็ดูว่าได้สิทธิ์ไหม ถ้าได้สิทธิ์ถึงจะซื้อได้นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยวโทรคุยกันนะครับ บ๊ายบาย